คืนสมบัติของข้ามาเดี๋ยวนี้
ไม่นะมาช่วย ดูเอาไว้ออปติมัสทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะคุณ
เซนติเนลบุกคลังเอาเสาไปแล้ว
มาเถอะแล้วเข้า สั่งกองบินหนึ่งศูนย์หนึ่งขึ้นบินด่วน เราจะไล่ล่าไอ้ตัวแสบ
คาลี่
ร้อนๆจากกองไฟเลยหนมย่าง
โอ้
แจ่มเลยไหมล่ะเหมือนนอนกลางดินกินกลางทราย
แม่พ่อเห็นคาลี่กลับมามั่งหรือยังอะ
ขอโทษเขาหน่อยได้ไหมที่ห้องนอนพ่อกับแม่นะ
ทำไมก็จะไม่กลับล่ะ
ก็วันนี้ทะเลาะกันไม่รู้ว่าจะเลิกกันหรือว่าแยกกันยังไม่รู้เลยอะ
ไงนะ
แม่คือตอนนี้ผมยังไม่ว่าจะคุยรายละเอียดอะไรทั้งนั้นต้องรีบไปหาคารี่
โธ่ นี่ลูกมาอำแม่เล่นใช่ไหมเนี่ยนั่งเลยงานนี้ต้องปิดบ้านประชุมปิดบ้านประชุมลูกอาจจะไม่สังเกตแต่พ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้ happy จีจ๋าอย่างนี้ตลอดหรอกมีบ่อยๆที่แม่รู้สึกว่าอีแบบเนี้ยไปไม่รอดแน่
ไม่คุยได้ไหมเนี่ย
แม่แค่พยายามทำความเข้าใจ
เขาฝากแผลให้แซม
ลูกเลิกกับสาวที่สวยเซ็กเอ็กซ์บึมระดับโลก
พอหยุดหยุดนะแม่นะเขาทิ้งผมแต่เดี๋ยวผมก็เจอที่ดีกว่าแค่นั้นสบายอยู่แล้วพ่อช่วยผมหน่อยสิ
ไม่ สาวสวยคนที่สองที่ลูกทำวืดคงหาได้อีกหรอกลูกหน้าตาดีนะแต่จะทำแฮตทริกคงยากเว้นแต่ว่าของลูกจะแบบใหญ่ถึงใจ
ลูกก็บอกอยู่ว่าทะเลาะกัน
อะไรกันเนี่ยแม่แม่แม่
หรือจะอย่างอื่นบางทีลูกอาจจะไม่รู้ตัวว่าลูกบกพร่อง
ผมไม่คุยเรื่องนี้แล้ว
ต้องอ่านเล่มนี้
ถูกยังไงก็ผิดทำใจเลย
พ่อช่วยชี้หน่อยเร็ว มาแล้วเล่มนี้นะคัมภีร์เลยผู้หญิงเสร็จก่อนรวมสุดยอดสารพัดเทคนิคช่วยได้
ไม่ไม่เอาไม่
โอ้ยพอที
และแล้วก็
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่
พ่อไปเดินเล่น
นั่งลงนั่งลงก่อนช่วยกันด้วย
ถ้าเมียยิ้มชีวิตเราก็แย้ม
ถูก
ถ้าเมียยิ้มไม่ออกเหมือนตกนรกชาตินี้ตายทั้งเป็น
พอเลย
ก็มันจริง
คือแม่จะบอกว่าลูกรักคนนี้ไหม
คนนี้ใช่เลย
งั้นลูกก็ต้องไปตามง้อแบบพ่อกับแม่ในเวลาที่ทะเลาะกันพ่อจะบุกน้ำลุยไฟไปตามแม่นี่แหละพ่อเขาพูดประโยคนั้นสิพูดมา
ฉันจะตามรักเธอไปจนกาลาวสานชวนอ้วกดีไหมล่ะเน่าขนาดมุกเด็กแว้นยังอายเลย
พ่อกับแม่รีบออกจากเมืองไปให้ไกลที่สุด ชัดเจนนะ รักนะครับ
อ่านายท่านของข้าแผนการท่านเหนือชั้นจริงๆสรุปตอนเซนติเนลออกจากไซเบอร์ตรอนก็คือการทิ้งออโตบอท
ที่จริงข้ากับมันจะต้องมาเจอกันที่จุดนัดพบบนโลกแต่เราทั้งคู่โดนชะตาเล่นตลกซะก่อน และทางเดียวที่จะปลุกมันขึ้นมาได้ก็คือต้องใช้เมทริกซ์ที่เก็บอยู่กับในร่างไพรม์
ยุทธวิธีเฉียบแหลมจริงๆ ของข้าของข้า สรุปตอนนี้เซนติเนลเป็นพวกของท่านเหรอ
เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าต่างหาก
ประทับใจแท้ยิ่ง
เริ่มกระบวนการเคลื่อนย้าย
หยุดนะอย่าไม่ได้นะเซนติเนล
อโหสินะ ถึงคราวเราแล้วใครแน่ก็เข้ามา
โอโตบอสถอยทัพ ทำไมเซนติเนลทำไม
เธอไซเบอร์ตรอนบ้านเกิดของเรา ยังกอบกู้ได้แม้เพลิงสงครามเผาสิ้นแต่จะทำได้ก็เมื่อรวมกับดีเซปติคอนส์
มันไม่ได้มีทางนั้นทางเดียวที่นี่ไงบ้านเราต้องช่วยกันปกปักมนุษย์
เจ้าหลงไปใหญ่แล้วออปติมัส อยู่ไซเบอร์ตรอนเราเหมือนพระเจ้าแต่อยู่นี่มันเห็นเราเป็นแค่เครื่องจักร มนุษย์ควรมารับใช้เราไม่ก็สิ้นไป เจ้าโชคดีเขาไว้ชีวิต อีกไม่นานเจ้าจะเข้าใจ
ไม่จบแค่นี้หรอก
ถ้าผมเป็นเขา จะไม่ปล่อยให้คุณคลาดสายตาเลย
บังเอิญจังระหว่างทางมานี่คิดอยู่ว่าดีแลนคงจะมีคำแนะนำดีๆซึ่งก็จริงคาร์ลี่ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
เชิญเชิญนั่งสิดื่มอะไรก่อน
ผมไม่ได้ต้องการเครื่องดื่ม หรือรถหรืองานดีๆผมต้องการคุยกับแฟนสองคนจะเป็นอะไรไหมคุณกอขอคอ
ขอตัวนะคะ มีเรื่องอะไร
ออกไปแล้วจะบอก
ฉันช่วยนายได้นะแซมจะได้ว่าเคยคุยกับพ่อเรื่องการต้องตัดสินใจเลือก
ตอนนี้ไม่สะดวกแต่ไว้นัดกันใหม่ได้
คุยไว้ตั้งแต่สมัยที่บริษัทพ่อของฉันทำบัญชีแล้วก็ตรวจสอบงบให้กับนาซา สิ่งที่พ่อสอนไว้ก็คือถ้าเราไม่ใช่คู่กรณีจงเลือกข้างฝ่ายที่จะชนะ
เร็ว
ตรงเกินไปหรือกำลังดี
พูดตรงกำลังดีค่ะ
เสร็จข้าละ
ช่วยด้วย
คุณออกไปไม่ได้
ใครมาช่วยที
ฝันดีนะ
Good night ค่ะคุณกูล ช่วยฉันออกไปที
ช่วยด้วยช่วยที เขายังเด็กต้องเรียนรู้ กลับละ
คืนนี้สนุกมาก คิดว่านายเป็นมนุษย์คนแรกเหรอที่ได้เข้าร่วมในขบวนการของเอเลี่ยนผู้ทรงภูมิน่ะ
แกเป็นใคร
รู้ไหมทำไมมนุษย์ไม่ไปเหยียบดวงจันทร์อีกเลยหลังจากปีเจ็ดสองหุ่นสองตัวนี้ เข้ามาหาพ่อฉันแล้วก็สั่งให้แต่งตัวเลขในบัญชีทำให้งบมันสูงเกินจะคุ้มเพื่อให้พ่อกับพวกปิดโครงการอวกาศของอเมริกากับรัสเซียแล้วจากนั้นก็ใช้บริการของเราตลอด
แกช่วยมันฆ่าคนเหรอ
เรามีทางเลือกงั้นเหรอและไม่ใช่ว่าฉันจะลงไปทำเองแค่ประสานงานแค่จัดหา เข้ามาเทคโอเวอร์โลกแซม